อะไรอะของยังไม่หมดเลยอ่ะ ไหนใครยังไม่ได้เล่นอ่ะ โอ้โหไม่น่าถามเลยนะถามทำไมเนี่ยคิดอะไรอยู่ เอาไงดีเรา ให้น้องร้องเพลง พอบอกให้น้องร้องเพลงเอามือลงเลยอะ เอาไงดีเล่นอะไรดี อ่า วิชเวทคะ ช่วยพูดอะไรสักอย่าง หน่อยนะคะ เล่นอะไรดี ใครอยากเล่นเกมอะไรอ่ะ เดี๋ยวพูดทีละคน ฮะ ปิดตาแต่งหน้า ปิดตาแต่งหน้าดาราว่ะถามดาราก่อนไหม เดี๋ยวพอดีพี่เป็นนักร้องด้วย พี่รอดไป
ร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง
ถ้าร้องเพลงพี่ไปก็ต้องร้องด้วย
กลางกลาง
เล่นเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ เดี๋ยวน้องเขาหลับอ่ะ เอาไงดี พี่แอไม่ได้เตรียมเพลงมาเด้ ร้องสดก็ได้ปะ ดูสายตาเหมือนตอนนี้เหมือนน้องกำลังดูหมีแพนด้าอยู่อะ เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรดีอ่ะ เพลงอะไรก็ได้ มีไหมอ่ะชื่อเพลงเนี้ย แวนฟอร์หลอกเฟียวอ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เนทร้องแล้วให้น้องอ่ะออกมาเต้นเดี๋ยวแจกของรางวัลเพราะรางวัลเหลือ โอเค จะแบ่งเป็นชั้นไหนกันดีล่ะ ตายแล้ว เอาไงดีคะคุณครูคะ เดี๋ยวนะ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  เอาป.3ออกก็ได้มา มา ป เอาม.3ด้วยเดี๋ยวเอาป.3ก่อน เอากี่คนล่ะทีเนี้ย ครับ ชั้นละ5 คน
โอเคโอเค
บอกเลยไม่บอก
น้องๆครับ
น่ะคุณครูว่าเราขึ้นไปบนเวทีไหมคะ หรืออยู่นี่ อ๋ออนุบาลกลัวหล่นเดี๋ยวปอปอให้ขึ้นเวทีแล้วกัน ดีใจกันขนาดนั้นเลย
ฮัลโหล หาพี่ไบร์ทเจอไหม
เดี๋ยว หันไปมองผู้ชายคนนั้นหน่อยนะคะ
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
คนนู้น
อ่า อะไรคือผู้ชายหรอ
นี่น้องไม่สนใจเธอเลย
น้องเขาจะเล่นได้เหรอ
น้องเล่นไม่ได้ งั้นอันนี้เอาเต้นก่อนแล้วกัน
เอาเต้นก่อนก็ได้
ใครเต้นสวยสุดได้รางวัลโอเคไหมโอเคนะโอเคนะ
เต้นสวยสุดเต้นสวยสุดได้รางวัลมา
เต้นสวยสุดนะโอเคนะ เพลงเอาเพลงอะไรนะ พี่ไบร์ทเริ่มสิ
นั่นแหละอะไรก็ได้เปิดมันเลย
ไม่พี่ไบร์ทร้องน้องให้ร้อง
ฮะพี่ไบร์ทร้องเหรอ มันไม่มีดนตรีมันไม่สนุก
เดี๋ยวทำดนตรีให้
เออ
ร้องไปเลยน้องอยากให้ร้อง
จะตีกันไหม
เฮ้ย แฟนฟ้องไง อะไรน้องหลับกลางอากาศนะ
เอามา
ฟังพี่ไบร์ทร้องนะฟังพี่ไบร์ทร้องนะ
อ่ะเต้นนะหนึ่งสองสามหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะนี่ ไม่ไหวแล้ว
เด็กร้องไห้
นี่คือร้ ไงให้เด็กร้องไห้อ่ะ
ขอโทษ
อย่าเพิ่งเมื่อกี้ใครเห็นว่าคนไหนเต้นดีสุดอ่ะ
โหวตโหวตโหวต
ให้โหวตให้โหวต
ไหน สามคนนี้เหรอ
ไหนไม่เชื่อ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวให้รางวัลคนที่ อ๋อให้รางวัล5คนเลยใช่ไหม
อืม
ให้รางวัล5คนอีก2คนเอาใครอีก ใครเต้นดีอีกเมื่อกี้ นี่นะ แล้วใครอีกคนนึง นี่ อ๋อคนนี้เหรอ คนนี้เต้น
หน้ากากแบทแมน
1 2 3 4 5โอเค5คนนี้ได้รางวัลนะคะมารับรางวัลมารับรางวัลมารับรางวัลก่อนรับรางวัลไปต่อแถวรางวัลกับพี่ผู้ชายคนนะครับคนนั้นนะครับ
ด่างแบทแมน ผู้ชายคนนั้น
ไปเอาพัดลมไปเอาพัดลมเร็วไปเอาพัดลมพัดลมไปเอาพัดลมไปเอาพัดลม ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
พี่เนทตกรอบไม่ให้ขนมน้องเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ตกรอบไม่ให้ขนมน้องเหรอลูก
ปลอบใจปลอบใจรางวัลปลอบใจลูกอมลูกอม มาขอบคุณค่ะก่อนเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหยิบเลยหยิบเลย เดี๋ยวน้องบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวถุงพลาสติกก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอเค ต่อไปเป็น เราเปลี่ยนเกมดีกว่า อย่าเพิ่งเสียงดังเดี๋ยวพี่จะบอกกติกาเกมต่อไปจะเป็นเกมหัวไหล่ตูด เอา
ป.5 ป.6
ปอะไรนะ
ป.4 ก็ได้นะป.4 ก็น่าจะได้นะป.4 ป.5 ป.6
ป.1ออกมาก่อนป.1ออกมาก่อนนะป.1ออกมาก่อนป.1ออกมาก่อนสองมือเลยสองมือเลยโอเคนะ พร้อมแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะ หัว ยังหูอยู่เลย ไหล่ หัว ตูด ไหล่ ตูด หัว ตูด ไหล่
แล้วเราจะคัดยังไงวะเราจะคัดยังไงเนี่ย
ยังทันยังทันยังทัน หนึ่งสองสามหัว ไหล่ ตูด
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรออกมาออกมาออกมา
คนนี้แต่ว่าเรามีขนมให้ค่ะ
ตูด หัว ตูดหัว ตูดตูด เจาะหัวดีๆนะหัว
ดีนะ ฮะ
หัว หัว ไหล หัว ไหล ไหล โอเค
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะโอเคนี่คือ5คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะคะและได้รางวัลไปเลย ระวังระวังระวังเข็ม โอเครู้แล้วว่าเต้นดี อ่ะพอรู้แล้วว่าเต้นดีแจกหมดนี่แหละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต่อแถว สวยแล้วเนี่ย หาคุณเล็ก ปัดหางมาหาครูจงสิลูกปัดไปหาครูจงปัดไปฝั่งนี้ปัดมาฝั่งนี้ สองครั้ง สองครั้ง น้องๆคะ ได้เวลากลับบ้านแล้ววันนี้สนุกไหม ขอบคุณนะคะดีใจที่ได้เจอกันนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่เนยกับพี่ไบร์ทมีโอกาสเดี๋ยวจะมาหาอีกโอเคไหม อย่าลืมคิดถึงกันด้วยนะ อย่าลืมดูละครของพี่เนทพี่ไบร์ทด้วยนะคะ พี่เนทกำลัง on air อยู่เรื่องว่า Fly to Fin สุดติ่ง Jingle Bell ทางช่อง True for You นะคะ ตอนนี้มันมีย้อนหลังใน YouTube แล้วพิมพ์ไปเลยว่า Fly to Fin ภาษาอังกฤษ FLYTOFIN เก่งมากภาษาอังกฤษแข็งแรงมากด้วย Fly to Fin นะคะก็ search เจอนะคะเจอแล้วก็ดูกันเลยก็เพิ่มวิวเลยนะคะฝากเพลงพี่เนทด้วยนะคะไม่รักก็จบไม่คบก็จากนะคะไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากโอเคค่ะ เท่านี้แหละได้ขายของพี่เนทก็ดีใจแล้วนะคะฝากไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเพลงพี่ใบเดี๋ยวเขาก็จะออกนะคะชื่อเพลงอ่ะคบเด็กซ้อนท้ายเดี๋ยวฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเด็กบ้านตอกสะเดาด้วยแล้วกัน ใช่ชื่อเพลงนี้เปล่าไม่ใช่นะคะลงคำว่าท้ายอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะออกเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นว่าเพลงเขาชื่ออะไรแต่ว่าเพลงพี่เนทนะคะเราว่าไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากขอบคุณค่ะอย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ แหมไม่ค่อยขายของกันเท่าไหร่เลยขนมเนี่ยนะคะได้กินทุกคนนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องกลับบ้านกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวจะเขาจะให้เดี๋ยวคุณครูเขาจะแจกตามอัธยาศัยนะคะแล้วก็ของเล่นก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะพี่คอยใครที่ตัวใหญ่ก็ให้น้องๆเล่นก่อนนะน้องๆก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะโอเคนะห้ามตีกันนะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะโอเคไหม โอเค อยากได้ยินคำว่าขอบคุณดังๆอ่ะ1 2 3 เออน่ารักมากบางคนก็
สี่ไว้หรือไม่ก็เป๊ปซี่ จะเซลฟี่เซลฟี่
อุ้ยอะไร ขอบคุณบาทนะ
ฝ้ายฝ้าย ประธานนักเรียน มาด้านหน้าลูก อยู่ตรงไหนฝ้าย เย่เขาไว้ลูกเย่เขาไว้ยิ้มยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆ
สวยสวย โอเค เซลฟี่เซลฟี่
น้องๆคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเซลฟี่นะคะ ข้างหลังชูยื่นหน้ามาเหมือนจะชนหน้ากล้องเลยนะ โอเคนะ ยิ้มให้ถึงลิ้นไก่นะ โอเค ฟังพี่ตัวแทนนักเรียนกันหน่อยอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ฟังฟังลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิตยาบุญสิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจากคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเก่าสะเดานะคะ ต้องขอขอบคุณพี่เนทและพี่ไบร์ทเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้นำอุปกรณ์การเล่นมาให้พวกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งขนมและการละเล่นต่างๆนะคะ
ค่ะ
และขอบคุณแม่ครัวนะคะ ที่ทำอาหารแสนอร่อยให้พวกเรากินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ และในที่นี้นะคะ ขอให้พวกเรานะคะปรบมือให้กับพี่เนทเพื่อเป็นการตอบแทนอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และ ในสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็หวังว่าโอกาสหน้าพี่เนทและพี่ไบร์ทนะคะ
ค่ะ
จะมีความอนุเคราะห์ให้พวกเราอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ แหมน่ารักขนาดนี้ เดี๋ยวแวะมาหา โอเคนะ กินแล้วเก็บ ทิ้งลงถังขยะด้วยนะ โอเคนะ ถ้าทิ้งอยู่ตรงนี้เดี๋ยว พี่พาลงรถจะมาเก็บลำบากอีกนะ โอเคนะ กลับบ้านกันอย่างปลอดภัย แล้วก็ตั้งใจทำการบ้านวันนี้มีการบ้านไหม อ้าวยังไงล่ะคุณครูอ๋อไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนนะคะ โอเค โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะน้องๆ บ๊ายบาย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ไบรท์แล้วก็พี่เนทหน่อย
เสียดายน่าจะพาไปคอนเสิร์ต ก่อนกลับบ้าน
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ไบร์ทพี่เนทอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมทั้งทีมงานของพี่ไบร์ทกับพี่เนทนะคะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
โรงเรียนเรายินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจภาคภูมิใจมากนะคะและติดตามผลงาน
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คุณครูคะพอดี ก่อนกลับ
ก่อนกลับ
แม่แม่เขาทำของว่างให้น้องๆใช่เดี๋ยวก่อนกลับไปทานของว่างกันแล้วก็กลับบ้านกันดีๆนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โอเคขอเสียงกรี๊ดให้พี่อีก เก่งมากปรบมืออีกครั้งหนึ่งเร็วปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณอย่างมากนะคะโอ้อาหารเยอะแยะเลย
ขอบคุณค่ะ กินกันให้อร่อยนะ
ค่ะก็เดี๋ยวนักเรียนนั่งรอตรงนี้นะลูกเดี๋ยวครูจะพาไปจัดการ